สวัสดีครับผม พบพ้อกับช่องไทบ้านพรเจริญนะครับเด้อ โอ้ พี่น้องเอ้ย บ่ได้พ้อกันโดนแล้วครับมื้อนี้ นี่ครับ มื้อนี้ได้เมนูไก่น้อยครับผม ไก่ครับผมมื้อนี้ หมออ่อมไก่ครับผมมื้อนี้ นี่ครับ วัตถุดิบเฮาคือไก่เฮาสับไว้แล้วครับ นี่ก็ผักชี พวกต้นหอม พวกนี้ครับ ตะไคร้ครับนี่ ใส่มะเขือครับผม เขือไปปล่อยครับมื้อนี้ นี่ครับพี่น้อง ได้แล้วครับเมนูครับมื้อนี้ โอ้ บ่ได้พ้อกันโดนช่วงนี้ครับผม ติดตามมาเลยครับผม นี่ครับ วัตถุดิบครับผม อ่อมไก่ครับมื้อนี้ ใส่ผักชี ต้นหอมครับผม มาครับพี่น้อง ติดตามมาเลยครับผม ตำพริกครับวันนี้เฮา โอ้ นี่ครับพี่น้อง ปุกปลาแดกเฮานี่ นัวๆ ครับนี่ ใส่เลยครับนี่ ใส่น้ำปลาแดกครับผม ใส่ไปเลยครับ ช้อนหนึ่งครับ ทัพพีหนึ่งเลยครับ นี่ครับนี่ ปรุงมาแล้วนี่ จั่งสิไปคั่วครับมาที่นี่ อีกหน่อยพี่น้อง ครับ มาที่นี่ ติดตามเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ อีกแล้วครับมื้อนี้ อ่อมไก่ครับมื้อนี้ พี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาคั่วกันนะครับมื้อนี้ ใส่ตะไคร้ ใส่บักพริก ใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วครับมื้อนี้ สิมาคั่วให้ไก่สุกครับมื้อนี้ เอาเลยพี่น้อง ติดตามพี่น้องเลย คั่วได้ที่แล้วครับผมนี่ นี่สิมันแห้ง มันก็จะเอาผักใส่ครับมันนี่ น้องเอ้ย ครับนี่ คั่วได้ที่ไปที่นี่ ก็จะเอาผักใส่ครับไปที่นี่ ติดตามเลยพี่น้องเลย น้ำเหลืองห้อยๆ นะครับ เอาเลย ชูรสครับผมนี่ ครับ น้ำปลาเลยนี่ เอาแล้วครับ พี่น้องเอ้ย อ่อมไก่ใส่ผักชีครับ เรียบร้อยครับผม มาที่นี่ พี่น้อง เอาไปที่แล้วนะครับ นี่ครับพี่น้อง อ่อมไก่ หน้าตานี่นะครับผม เอามาครับ นี่เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ อ่อมไก่เนาะ เรียบร้อยแล้วครับ ข้าวเหนียวเฮาครับวันนี้นะครับ กินนำกันเลยครับผม อุ้ยครับ ครับเนาะ ครับ ข้าวเหนียวจ้ำเปะเลยครับ แซ่บพี่น้อง บ่ได้พ้อโดนครับช่วงนี้ครับ บ่ได้คลิปลงช่วงนี้พี่น้องเอ้ย ช่วงนี้จะเป็นหยัง มาครับ กินนำกัน ตำยังไงเลยครับ เดี๋ยวก่อนพี่น้องให้มันนี่ อยู่พี่น้อง ผู้ใดเข้ามาครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจนะครับ เนาะ จ้ำเลย เหนียว เก่า โอ้ ก่อนก่อนครับ มาเด้อ เพื่อได้กินนำกันพี่น้อง เพื่อได้กินข้าวกัน มากินนำกัน นะครับ สีหอมๆ ใส่เข้าไป พี่น้อง โอ้ ได้การพี่น้อง แซ่บอยู่ เดินเข้ามาครับ รับชมครับ ขอเป็นกำลังใจทุกคนนะครับผม อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนครับ อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับผม คำพูดคำจาในบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ครับผม เพื่อเขามากกันให้อยู่ดีมีแห้งอยู่ทุกคนลำๆด้วยครับผม ความเจ็บใหญ่ได้ความขายใหญ่มี คลิปหน้าพบกันใหม่ครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ